เอออย่าลืมเด้อเอามาเด้อเออ
ได้ข่าวว่าแรง
แรงแหละ
เดี๋ยว
ลำบากนะ
กูไม่ใช่มึงไงไอ้เสื้อดำไอ้แดงลำบากไอ้เหี้ย
อะไรแดงลำบากเขาเรียกว่าเซงลำบาก
ไอ้แดงละเออ
มาเซงหน่อยเร็วรอนานแล้ว
แก๊งไหนโดนจับปอน
เขาดินครับ
เลย มันทำอะไรเขา
ไม่รู้น่าจะท่อดังมั้ง
นี่
ต่อไปแกงบ้านปอนครับ
เนี่ยครับท่อไม่ดังครับเปลี่ยนแล้วครับ
เออดีมากดีมาก
แล้วกูก็เปลี่ยน
ไม่มีท่อ
ไปไหน
ไอ้โทษฮะ
ไปไหน
ไปส่งแค่หมูโต
อย่าลืมทำให้ลูกพี่เด้อ
ครับ มาแซงทีเร็วรอนานแล้ว
เออ
ไป
<laughs> มันเปิดตาไม่ไหวแล้วไอ้ปอนตามันขอบตามันดำปึ๊ดเลย
ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว
เออไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วนะคุยนะ กอดดีๆจ้าเมฆ ไหน
ไม่กล้าขี่รถคันนี้แล้วเนี่ย
กันนี้เลยจนว่าขี่จนน้ำมันเครื่องแห้งไง เออ ว่า ไปแล้วอ่ะ
มาก็ไปแล้ว
เออ ขี่จนน้ำมันเครื่องแห้งหน่อย ไม่พากันดูเลย ได้เรื่องเลยทีนี้ มีอย่างเดียว อัพลูกอัพไซส์ <laughs> ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย
ขี่ไม่ได้เลย ขี่คือเสียงวาล์วออกเลย ดังกว่าท่อวาล์ว
พากันขี่น้ำมันเครื่องแห้งไว้ไม่พากันดู ลองขี่ดูไปให้พังคามือไปเลย
ตั้งวาล์วแค่
ไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยว
มันดังเกินเลยอ่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวแล้ว
ขี่คือแบบ
ไม่ได้เกี่ยวแล้วนี่มันดังพวกนั้นแล้ว
แบบลั่นเลยขี่คือแบบแกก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 เลย
ดังลูกปืนดังพวกแคมดังพวกไอ้นั้นหมดแล้วนี่ วาล์วชิดแล้วเนี่ยตั้งให้สองรอบแล้ว
ทำไปหมดอีก3,000หมดเลย
เฮ้ยมันเที่ยว
เต็มถนนเลย
โอ้ย
ไม่กล้าขี่แล้ว
บิดเลยไม่เป็นไรหรอก